เกิดอะไรขึ้นนะครับและการเกิดเหตุในรอบนี้จริงไหมหลังจากที่มีนักการเมืองบางคนไปปราศัยที่จังหวัดเชียงราย นะครับว่าใครต่อต้าน นะครับก็เตรียมพร้อม จะเอาบ่วงไปให้ทำการแขวนคอไม่นานก็เกิดเหตุลิมกิมยาเกิดขึ้น ฝ่ายต่อต้านก็สะเทือน ไปทั้งประเทศ เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา หรือว่าจะเป็นประเทศไทย สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ เป็น เรื่องราวเกี่ยวข้องกับเรื่องของการต่างประเทศและมีเรื่องที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยด้วยนะฮะคือการลอบสังหารฝ่ายค้านของกัมพูชา เริ่มต้นเข้าสู่สภาวะเศรษฐกิจกันก่อนฮะราคาน้ำมันก็ลงจาก ข้อมูลเชื้อเพลิงของสหรัฐอเมริกานะครับหุ้นสหรัฐอเมริกาปิดผสมผสานทองคำนั้นปรากฏว่าปิดบวกขึ้นมา ราคาน้ำมันขยับลงฮะจากการแข็งค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐอเมริกา ตัวเลขคลังปิโตรเลียมสำรองของสหรัฐอเมริกานะครับส่วน Wall Street ปิดผสมผสานนักลงทุนวิเคราะห์ข้อมูลภาคแรงงานที่ผสมผสาน ขณะที่ทองคำแตะระดับสูงสุดในรอบ 4 สัปดาห์นะครับอีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เป็นเรื่องของ Kings Denmark นะครับเปลี่ยนตราแผ่นดินใหม่ในรอบ 500 ปีนะครับกระชับอำนาจเกาะกรีนแลนด์เกาะ เฟโร รับคำขู่ของทรัมป์ผนวกดินแดนนะครับส่งลูกชายคนโปรดดอนจูเนียร์ บินเข้าเกาะ ใช้แท็กติกนะครับทักษิณโฟนอินส่งหมวกแดงให้พ่อจ้อโฟนอิน สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับได้มีการรายงานว่าสมเด็จพระราชาธิบดีเฟเดริกที่ 10 แห่ง เดนมาร์กนะครับทรงเปลี่ยนตราแผ่นดินใหม่หลังใช้มาถึง 500 ปี สื่อต้องกระชับอำนาจเกาะกรีนแลนด์นะครับและเกาะ แฟโรรับลูกชายว่าที่ผู้นำอเมริกันคนในดอนจูเนียร์ บินเข้าเมืองหลวงนุกส์นะครับส่งสารจากทรัมป์ให้คนในเกาะรู้วิธี แจกหมวกแดงนะครับ ให้สวมก่อนโฟนอินสัญญาจะดูแลเป็นอย่างดีไม่ต่างวิธีโฟนอินของทักษิณระหว่างหาเสียงจากแดนไกล ด้าน นายกรัฐมนตรีเดนมาร์กส่งสัญญาณกร้าวเกาะกรีนแลนด์ไม่ได้มีไว้ขายให้ใคร นะครับในขณะที่สะเทือนทั้งโลกฮะทรัมป์เอาจริงคิดจะประกาศสภาวะฉุกเฉินทางเศรษฐกิจ เปิดทาง รีดภาษีไม่เว้นแม้กระทั่งมิตรและศัตรู โดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกากำลังพิจารณาสถานการณ์ ฉุกเฉินทางเศรษฐกิจระดับชาติ เพื่อมอบความชอบธรรม ทางกฎหมายแก่มาตรการรีดภาษีอันครอบคลุมต่างๆทั้งบรรดามิตรและเหล่าอดีราชศัตรูนะครับสำนักข่าว CNN รายงานอ้างอิงแหล่งข่าวที่ไม่ประสงค์เอ่ยนามใกล้ชิดในประเด็นดังกล่าว การเคลื่อนไหวดังกล่าวเปิดทางให้ทรัมป์เปิดโครงการตั้งกำแพงภาษีครั้งใหม่โดยให้ กฎหมายอำนาจสูงสุดทางเศรษฐกิจระหว่างประเทศซึ่งอนุญาตให้ประธานาธิบดีรายหนึ่งๆควบคุมการนำเข้าสินค้าในยามที่สหรัฐอเมริกาประสบกับ สถานการณ์ฉุกเฉินภายในประเทศนะครับทรัมป์เคยใช้กฎหมาย IEEPA ในปี 2019 เพื่อดำเนินการแบบเดียวกันในการ ขู่เพิ่มภาษี นำเข้าจากเม็กซิโกอีก 5% ต่อประเด็นผู้อพยพผิดกฎหมาย ก่อนถอนคำขู่จากเม็กซิโกยอม นะครับยกระดับคุมเข้มแนวชายแดนสกัดผู้อพยพ ในดินแดนของตนเองทรัมป์นะครับ ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาซึ่งเคยกำหนดมาตรการที่เก็บภาษีสูงถึง 25% ในสินค้านำเข้าจากจีนมูลค่าราว 370,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกากำลังรณรงค์สมัยแรก ประกาศด้วยว่าจะกำหนดมาตรการรีดภาษีรอบใหม่ 60% ต่อสินค้านำเข้าจากจีนทั้งหมด ในขณะที่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาทรัมป์ปฏิเสธรายงานข่าวจากสื่อมวลชนที่ระบุว่าทีมงานของเขากำลังทำการสำรวจหนทางลดแผนดังกล่าวนะครับให้ครอบคลุมเพียงสินค้านำเข้าที่สำคัญสำคัญ สืบเนื่องจากความกังวลเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่กำลังเกิดขึ้นนะฮะตอนนี้ก็เครียดกันทั้งทวีปเลยทีเดียวฮะเยอรมนี เผย EU มึนทรัมป์มีการเมินกฎหมายสากลเสียเองนะครับเสียท่าใช้กำลังยึด เกาะกรีนแลนด์เป็นของสหรัฐอเมริกา นายกรัฐมนตรีของเยอรมนีโอลาฟโซลนะครับระบุ พวกผู้นำ EU ต่างงงงวยแล้วก็ไม่เข้าใจกับทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา ไม่ตัดความเป็นไปได้ในการใช้กำลังทหารเข้าทำการควบคุมเกาะกรีนแลนด์ดินแดนปกครองตนเองของเดนมาร์กทรัมป์ซึ่งกำหนดสาบานตนเข้าดำรงตำแหน่งในวันที่ 20 มกราคม ก่อความกังวลรอบใหม่ในวันอังคารด้วยการไม่ตัดความเป็นไปได้ในการใช้กำลังทหารเข้าแทรกแซงครองปานามาและเกาะกรีนแลนด์ที่เขาบอกว่าอยากได้ทั้งสองมาอยู่ภายใต้การควบคุมของสหรัฐอเมริกาทรัมป์ก็ เล่นไม่เลิกฮะแชร์แผนที่สหรัฐอเมริกาเพื่อผนวกแคนาดาเป็นส่วนหนึ่งของดินแดน โดนัลด์ทรัมป์ว่าที่ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกานะครับแชร์ แผนที่2ภาพบนสื่อสังคมออนไลน์ซึ่งวาดภาพแคนาดาเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนสหรัฐอเมริกาโดยการโพสต์ภาพดังกล่าวไม่กี่ชั่วโมงหลังจากที่ เจ้าที่ของออตตาวา ออกมาปฏิเสธคำกล่าวอ้างของเขาแบบซ้ำๆที่บอกว่าชาวแคนาดาจะมีชีวิตที่ดีขึ้น ถ้าอยู่ภายใต้การปกครองของสหรัฐอเมริกานะครับในขณะที่อินโดนีเซียห้ามขาย iPhone 16 นะครับตามเดิมแม้ Apple จะเสนอเงินลงทุน 3.4 หมื่นล้านบาท อินโดนีเซียนะครับยึดตามคำสั่งเดิมที่ห้ามวางจำหน่าย iPhone 16 นะครับแม้ Apple จะประกาศลงทุน 1,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในประเทศแห่งนี้หลังจากการเจรจาเข้าสู่ทางตันอ้างว่าบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่สัญชาติอเมริกันนะครับล้มเหลวในปฏิบัติการข้อตกลงต่างๆในตลาดภายในประเทศเมื่อเดือนตุลาคมที่ผ่านมาอินโดนีเซียห้ามนำทำการตลาดและวางจำหน่าย iPhone 16 ต่อกรณีที่บริษัท Apple ล้มเหลวในปฏิบัติการข้อบังคับการลงทุนท้องถิ่นที่กำหนดให้สมาร์ทโฟนที่ขายในอินโดนีเซียต้องประกอบไปด้วยชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศอย่างน้อย 40% ในขณะที่ประเทศแห่งนี้จะกระตุ้นการลงทุนสำหรับบรรดา นะครับบริษัทเทคโนโลยีขนาดใหญ่ ทั้งหลาย นะครับก่อนหน้านี้ Apple เคยเสนอการลงทุนให้กับอินโดนีเซียอีก100ล้านดอลลาร์สหรัฐอเมริกาในความพยายามขอยกเลิกคำสั่งห้ามขาย iPhone แต่รัฐบาลอินโดนีเซียปฏิเสธข้อเสนอดังกล่าวเมื่อเดือนพฤศจิกายน แม้ว่าการห้ามจำหน่ายและรัฐบาลอนุญาตให้พกพา iPhone เข้าไปยังอินโดนีเซีย หากแต่ว่าไม่มีเจตนานำไปค้าขายในเชิงพาณิชย์ซึ่งรัฐบาลคาดหมายว่ามีการนำโทรศัพท์รุ่นนี้ มายังประเทศของเขาแล้วราวประมาณ 9,000 เครื่อง นะครับในขณะที่จีนก็เร่ง กู้ผู้สูญหายท่ามกลางอุณหภูมิติดลบ 18 องศาหลังช่วยเหยื่อใต้ซากแผ่นดินไหวทิเบตไปแล้วกว่า 400 คน จีนระบุว่าสามารถช่วยผู้ประสบภัยได้กว่า 400 คนที่อยู่ในซากปรักหักพัง จากแผ่นดินไหวในทิเบตในวันอังคารที่ผ่านมาโดยเจ้าที่กู้ภัยยังคงเร่งค้นหาผู้สูญหาย ไม่ทราบจำนวนท่ามกลางสภาวะอากาศติดลบนะครับ 18 องศาเซลเซียสนะครับ อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของประเทศไทยโดยตรงฮะสื่อนอกตีข่าวอดีตนักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชานะครับโดนลอบสังหารใจกลางกรุงนะครับเย้ยกล้องวงจรปิด รัฐบาลของฮุนมาเน็ตนะครับปัดไม่รู้เรื่องอ้าง ความรับผิดชอบนอกจะไปรับผิดชอบ รัฐบาลของคุณมาเน็ตปัดไม่รู้เรื่องอ้างรับผิดชอบนอกดินแดนไม่ได้ สำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่ามือปืนเปิดฉากยิง ลอบสังหารอุกอาจลิมกิมยา อดีตนายกรัฐมนตรี ขออภัยฮะอดีตนักการเมืองกัมพูชานะครับพรรค CNRP ถือสัญชาติฝรั่งเศสในวันอังคารที่ผ่านมานะครับดับคาในย่าน บางลำพูกรุงเทพท่ามกลางกล้องวงจรปิดและผู้คนสัญจรไปมาในทันทีขณะที่เขาเดินทางถึงกรุงเทพมหานคร จากจังหวัดเสียมราชด้านรัฐบาลของคุณมาเน็ต ปัดไม่เกี่ยวข้องชี้สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่แน่ ชี้สิ่งที่เกิดขึ้นอยู่นอกดินแดนไม่สามารถรับผิดชอบได้ The Guardian สื่อของอังกฤษรายงานว่าสื่อไทยนะครับหลายสำนักรายงานว่ามือปืนขี่มอเตอร์ไซค์เปิดฉาก ใช้กระสุนยิงเข้าใส่ลิมกิมยาวัย 74 ปี อดีตนักการเมืองฝ่ายค้าน พรรคกอบกู้ชาติกัมพูชาที่โดนยุบหลังจากที่เขาเดินทางจากจังหวัด เสียมราชกรุงเทพด้วยรถบัสมาพร้อมภรรยาฝรั่งเศสและลุงชาวกัมพูชาของเขานะครับและภาพมือปืน บนรถมอเตอร์ไซค์และวินาทีที่ลั่นกระสุนถูกจับได้จากกล้องวงจรปิด อย่างชัดเจน นะครับ The Guardian ก็ มีการรายงานว่าลิมกิมยาถึงแม้ว่าจะถือสัญชาติฝรั่งเศสเป็นสัญชาติที่2แต่ทว่าเขาไม่ได้ร่วมขบวนเพื่อนนักการเมือง นับ10คนนะหนีไปต่างประเทศอย่างเขมโสกา หัวหน้าพรรคโดนควบคุมขณะที่ ผู้ก่อตั้งพรรคสมรังสีลี้ภัยอาศัยในประเทศฝรั่งเศสลิมกิมดาได้ให้สัมภาษณ์ กับสำนักข่าว AFP นะครับที่กรุงพนมเปญเวลานั้นว่าผมไม่มีวันจะถอดใจจากการเมืองเด็ดขาด นะนั่นก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะที่โฆษกของรัฐบาลนายกรัฐมนตรีของกัมพูชาฮุนมาเนตออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหา ชี้ว่ารัฐบาลไม่อาจเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตที่เกิดขึ้นได้ นะครับกัมพูชารับผิดชอบแค่สิ่งที่เกิดขึ้นภายในดินแดนของตนเองไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้น ในประเทศอื่น สิ่งที่เกิดขึ้นในดินแดนของประเทศไทยนั้นจะต้องตกอยู่ภายใต้ความรับผิดชอบของประเทศไทยและเสริมว่าบรรดานักเคลื่อนไหวออกมากล่าวอย่างไร้ความรับผิดชอบ และปราศจากหลักฐานไม่ตั้งอยู่บนพื้นฐานใดๆนะครับทั้งนี้กลุ่มสิทธิมนุษยชนต่างๆกล่าวหาผู้นำกัมพูชาฮุนมาเน็ต ที่ปกครองกัมพูชามา 40 ปีก่อนออกจากตำแหน่ง นะครับ ขออภัยฮะ กลุ่มสิทธิมนุษยชนต่างๆนะครับกล่าวหาอดีตผู้นำฮุนเซนที่ปกครองกัมพูชามาเกือบ 40 ปีก่อนจะออกจากตำแหน่งในปี 2023 และส่งมอบอำนาจให้กับบุตรชายคนโตฮุนมาเน็ต ว่าใช้ระบบกฎหมายเป็นเครื่องมือบดขยี้ฝ่ายตรงข้าม นะครับ The Guardian ก็รายงานว่ามีนักการเมืองกัมพูชานักเคลื่อนไหวจำนวนมากถูกจับกุมติดคุกระหว่างที่เขาอยู่ในอำนาจและมีบางส่วนได้หลบหนีออกไปนอกประเทศท่ามกลางเสรีภาพการแสดงความคิดเห็นในกัมพูชาโดนกดขี่ ที่ผ่านมารัฐบาลพนมเปญนะครับมักปฏิเสธว่าการตั้งข้อหานักเคลื่อนไหวทางการเมืองและสิ่งแวดล้อม นั้นมีแรงจูงใจทางการเมืองนั้นอยู่เบื้องหลัง ในเชิงปรากฏการณ์ที่น่าสนใจและก็สะเทือนไปทั่วโลกการที่ทรัมป์นะจะ ประกาศ นะครับอย่างเป็นทางการ นะครับว่าจะยึด ส่วนนั้นส่วนนี้ในฝั่งของสหภาพยุโรปโดยเฉพาะแคนาดา นะครับมาเป็นของสหรัฐอเมริกา คราวนี้ทรัมป์ก็มีการแชร์แผนที่ของแคนาดา เป็นส่วนหนึ่งของสหรัฐอเมริกาแต่สิ่งที่เราเห็นตอนนี้และค่อนข้างจะชัดเจนก็คือว่าก็เริ่มมีกระแสข่าวนะครับว่าถ้าทรัมป์เข้าดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดี เขาจะ เปิดทางรีดภาษีนะครับไม่ว่าจะเป็นพันธมิตรไม่ว่าจะเป็นศัตรู นะครับที่ผ่านมานะครับก็จะเคยมีการใช้กฎหมายดังกล่าวมาแล้วเล่นงานจีน นะครับ แล้วก็เล่นงานประเทศนะครับที่อยู่เพื่อนบ้านอย่างเม็กซิโก นะครับเพื่อที่จะรีดภาษี เพราะตอนนี้สหรัฐอเมริกากำลังเผชิญกับอัตราเงินเฟ้อนะครับเพราะการพิมพ์พันธบัตรโดยไม่มีทองมาค้ำประกัน นะครับเป็นประเด็นปัจจัยสำคัญนะที่กำลังส่งผลทำให้ทรัมป์ทำทุกวิถีทางฮะเพื่อจะกระตุ้นเศรษฐกิจภายในประเทศ นะครับให้ได้มากที่สุด ในเชิงปรากฏการณ์ฮะที่น่าสนใจฮะปรากฏว่าเรื่องของการยิงนะครับ แกนนำของ กัมพูชานะซึ่งเป็นสสฝ่ายค้านของทางฝั่งกัมพูชา ลิมคิมยา เสียชีวิตกลางกรุงเทพมหานครต่อมาก็มีการจับกุมผู้ต้องหาได้ในประเทศกัมพูชาเป็นอดีตทหารเรือไทย นะครับซึ่งตำรวจ บอกว่าจะสามารถส่งตัวผู้ต้องหาเดินทางเข้ามายังประเทศไทยได้อีกประมาณ 1 เดือนโดยใช้หมายแดงนะครับแต่การยืนยันของรัฐบาลกัมพูชาก็ค่อนข้างจะชัดเจนแล้วนะครับ ว่าสาเหตุ หลักๆที่มันเกิดเหตุการณ์นี้เพราะว่าลิมกิมยานั้นก็ได้โจมตี นะครับลูกชายของฮุนเซนคือฮุนมาเน็ตว่าขายชาติในกรณี MOU 2544 นะครับที่เกี่ยวข้องกับ เกาะกูดนะเกาะกูดเป็นประเด็นสำคัญเลยที่เป็นที่มาของการลอบสังหารลิมกิมยา รัฐบาลของกัมพูชาก็บอกว่าเป็นความผิดนอกราชอาณาจักร เป็นเรื่องของรัฐบาลไทยแต่ผู้ที่ก่อเหตุทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นคนชี้เป้า ไม่ว่าจะเป็นมือปืนตอนนี้ไปอยู่ในกัมพูชาเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถึงแม้จะถูกจับกุมได้ ก็ตั้งข้อกล่าวหาไม่ได้และโอกาสน้อยมากฮะที่จะมีการส่งมือปืนนะซึ่งเป็นคนไทยอดีตทหารเรือไทยเนี่ยกลับมายังประเทศไทยนะครับเพราะว่าตอนนี้ นะฮะ สมรังสีก็จะมีการไปร้องศาลโลกว่าเกี่ยวข้องกับฮุนเซนในการลอบสังหารครั้งนี้นะครับสาเหตุหลักๆในการก่อเหตุครั้งนี้ต้องไป ถามคนสนิทเพื่อนสนิทของฮุนเซนนะฮะว่า เกิดอะไรขึ้นนะครับและการเกิดเหตุในรอบนี้จริงไหมหลังจากที่มีนักการเมืองบางคนไปปราศัยที่จังหวัดเชียงราย นะครับว่าใครต่อต้าน นะครับก็เตรียมพร้อม จะเอาบ่วงไปให้ทำการแขวนคอไม่นานก็เกิดเหตุลิมกิมยาเกิดขึ้น ฝ่ายต่อต้านก็สะเทือน ไปทั้งประเทศ เลยทีเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นกัมพูชา หรือว่าจะเป็นประเทศไทย นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเรา ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ทีฆายุโก โหตุ มหาวชิราลงกรณ์ ปวงชาวไทยถวายพระพรวรางกูล ทะเลิงทวัน สืบราชไอสูร เจิดจำรูนพระเจ้าแผ่นดินสินักรา แผ่นดินไทย ในรัชกาลที่10ทรง อุทิศ เพื่อปวงประชาสืบสารงานพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ แผ่นดินไทยมีความศักดิ์สิทธิ์ฤทธา มีใจเมืองเป็นศูนย์พลังแห่งความรุ่งเรือง มีพระหลักเมืองและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง คุ้มครองปกปักรักษา แต่แผ่นดินก็ต้องมีพระผู้นั่งเมืองด้วยผู้มีบุญญาธิการมาผ่านพิภพเป็นพระเจ้าแผ่นดิน ที่ได้ผ่านการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกครบพลังศักดิ์สิทธิ์ฤทธา เป็นพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดี ศรีสินมหาวชิราลงกรณ มหิศรภูมิพลราชวรางกูลกิติสิริสมบูรณ์อดุลยเดชสยามินทราธิเบศรราชวโรดมบรมนาถบพิตรพระวชิระเกล้าเจ้าอยู่หัว ขอเดชะพระทรงเป็นพระมิ่งขวัญ พระบุญญาธิการดังร่มโพธิ์ใหญ่ พระบารมี นำชาติพ้นภัยราษฎรเดือดร้อนณแห่งหนใดทรงรีบช่วยด้วยพระเมตตา ทรงเป็นกษัตริย์จอมทัพเกรียงไกร ทรงเป็นกษัตริย์ นำราชให้จิตอาสา ทรงเป็นกษัตริย์ ดวงใจของไทยประชา ทรงเป็นกษัตริย์ที่รักนคราเหนือยิ่งสิ่งใด สารงามพระราชบิดาขอพระสยามเทวาคุ้มครองพระองค์ ขอรัชกาลที่10ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน